ท่านอนุกูลปีแก้วรองปลัดกระทรวงนะคะประธานอพมคุณปานชัยและผู้สูงอายุนะคะวันนี้นำโดยคุณประสงค์พันธ์ลิมสำหรับวันนี้นะคะเป็นรถเข็นนะคะมูลค่ากว่า หนึ่งแสนบาทนะคะ ข้างๆกันนะคะ สำหรับบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนนะคะวันนี้นำโดยคุณวิไลลักษณ์องค์กรภาครัฐค่ะขอเสียงปรบมือให้กับสำนักงานค่ะและคุณสมิทธิจิรนันท์ค่ะคุณปวีณา สาหร่ายแปรรูปนะคะจำนวนสามร้อยแปดสิบลังนะคะ จำนวนน้อยลงเพราะว่าเราได้จัดสรรเด็กๆในสังกัดกระทรวงเราได้ทานสาหร่ายแปรรูปนะคะหลังค่ะรวมมูลค่ากว่า สองแสน บาทนะคะต้องนำเรียนท่านให้สามจังหวัดแล้วนะคะจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ลำพูนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็โรงเรียน ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ใจดีนะคะวันนี้ได้บริจาคสิ่งของให้กับกระทรวงทอง สำหรับบริษัทเถ้าแก่น้อยนะคะบริษัท
กัดนะครับบริษัทซูมิโตโมเคมีคอลแล้วก็บริษัทเถ้าแก่น้อยนะครับที่ ได้มาช่วย สังคมไทยนะครับวันนี้ ทั้งโลกยังไม่พ้นจากวิกฤตโควิดนะครับแล้วก็ยิ่งวันนี้เราลงพื้นที่มากเท่าไหร่แล้วก็เจอ คนที่ประสบ ความทุกข์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าเด็กนะครับไม่ว่าคนพิการต้องการความช่วยเหลือดูแลแล้วก็ เรียนตรงๆว่า รถเข็นก็ตามอาหารให้เด็กก็ตามมุ้งก็ตามเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนที่ไม่มีอย่างมากนะครับก็ขอบพระคุณที่ท่านกรุณานึกถึง คนที่ไม่มีนะครับแล้วก็ได้มาช่วยเหลือเจือจุนกันในนามของรัฐบาลก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งสามบริษัทนะครับที่กรุณาและหวังว่าโอกาสหน้าถ้าเรามี วิกฤตทางสังคมก็จะขออนุญาตบอกบุญกับท่านอีกนะครับและขอส่งแรงใจแรงอธิษฐานนะครับขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้คุ้มครองปกป้องพนักงานบริษัทท่านทุกๆคนนะครับขอให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยในช่วงโควิดนี้ด้วยนะครับขอให้ทุกคนพ้นไปได้ด้วยดีครับขอบพระคุณครับ
สองแสนบาทนะคะใจดีมากนะคะมอบให้ไปแล้วนะคะกับจังหวัดเชียง